สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่คำแสนนะคะ กับพี่เบ้นเป็นอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ ดูพี่เบ้นนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ของเราเป็นอะไรไม่รู้นะคะ โอ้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  แน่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  โอ้คุณแม่รถถังของเรานะคะโวยวายแล้วนะคะ ยกแข้งยกขาใส่เลยนะคะ โอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ยคุณแม่ของเราโวยวายอะไรไม่รู้นะคะ กับพี่เบนซ์ด้วยนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แหม คำแสน โอ้ยเอาลื้อขยะมาเล่นหมดเลยนะคะนี่ คำแสน คุณแม่เป็นอะไรคะแน่ คุณแม่เป็นอะไรเนาะวันนี้โกรธอะไรเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณแม่โวยวายแล้วนะคะ วันนี้เจ้ารถถังของเราแน่ แน่แน่
ช้างพยศเหนือไอ้
แหม
ไม่รู้เสือบิน
อู้ กระล่อ เป็นไรแม่ โอ้วันนี้คุณแม่เปลี่ยนไปนะคะ คุณแม่ของเรา น่าจะไม่ถูกเลขไม่ถูกเบอร์นะคะ นี่เป็นไรนะคะ ในวันนี้นะคะ โกรธโมโหแล้วนะคะนี่ โอ้โอ้โอ้ ขาหน้าขาหลังนะคะ โยกย้ายใส่สะโพกเลยนะคะ คุณแม่ โอ้โอ้ อารมณ์ไม่ดีนะคะ ในวันนี้นะคะ โอ้พี่เบนซ์ของเราก็กลัวนะคะนุ่นหันหน้าหนีเลยนะคะ หันหลังให้เลย นี่นี่นี่ นี่คุณแม่ คุณแม่ของเราเป็นอะไรนะคะนี่ นี่ โอ้ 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 งานหนักเลยนะคะ วันนี้พี่ควาน
คำแสน เชื่อไหม
โอ้ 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 ไม่เคยเห็นคุณแม่เป็นแบบนี้มาเลยนะคะนี่ คำแสน หมดเอ้ยตู โอ้โห โอ้โห โวยวายนะคะ งานหนักเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ หงุดหงิดอะไรเนาะคุณแม่ของเรานะคะ ในวันนี้เป็นอะไรเนาะดูคุณลูกนะคะ ดูคุณลูกของเรา โอ้ยฝั่งนู้นนะคะ คุณแม่เปลี่ยนไป คุณแม่เปลี่ยนไป โอ้ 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 วันนี้พ่อควานเข้มนะคะ งานหนักเลยนะคะ วันนี้นะคะ งานหนักเลยนะคะ เพราะว่าพ่อควานนะคะ ไปช่วยคุณตานะคะ เก็บของขึ้นรถนะคะ เหลือแต่แม่ควานนะคะเหลือแต่แม่ควานนะคะ คุณแม่ของเราก็โวยวายใหญ่เลยนะคะ โอ้ย โวยวายเลยนะคะโวยวายเลย งานหนักเลยนะคะ ต้องเก็บ ที่นอนให้ใหม่นะคะนี่ นี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาดูนะคะ คุณแม่ของเราเปลี่ยนไปนะคะ คุณแม่คำแสนเจ้ารถถังนะคะ กลัวพ่อควานไม่มีงานนะคะ <laughs> วันนี้ก็เป็นงานหนักเลยนะคะ ต้องเก็บที่นอนให้ใหม่นะคะ วันนี้คุณแม่ของเราก็อารมณ์ไม่ดีนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะแม่แม่จ๋าตอนนี้ก็ดูคุณแม่ของเรานะคะนี่ โอ้ยโวยวายอะไรคุณแม่ แน่ โยนมาใส่แม่ควานแล้วนะคะ โมโหอะไรมาเนาะคุณแม่ของเรานะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ